ละครแอนเคนช็อกแรง ยิ่งฉายเรตติ้งยิ่งลด ชาวเน็ตวิเคราะห์ทำไมคนเท ผิดฟอร์มสองพระนาง ระดับตำนานของช่องสาม ที่จับคู่กันเมื่อไหร่ดังเปรี้ยงเมื่อนั้น เพราะซุปตา สองพันห้าร้อยห้าสิบ ผลงานละครคู่เรื่องใหม่ของ แอนเคน ยิ่งฉายเรตติ้งก็ยิ่งลดลง อี พี ล่าสุดบอกเลยดูตัวเลขแล้วต้องสูดยาดม หืบเรียกพลังการด่วนด่วน เพราะทำไปได้แค่ หนึ่งจุดสาม ลดลงจาก อี พี ที่แล้วไปอีก งานนี้ ชาวเน็ตแฟนละครไม่พลาด รีบหาสาเหตุกันด่วนด่วนว่า เพราะอะไรทำไมคนดูถึงเท ส่วนเหตุผลนั้นก็มีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบ แล้วคนที่ชอบเขาชอบเพราะอะไร แล้วทำไมคนอีกฝ่ายถึงไม่ชอบ ไปดูตัวอย่างคอมเมนต์กัน หนึ่ง ไม่ชอบเพราะแนวละคร แอนเคนไม่เหมาะกับบทแนวคอมเมดี้จ๋าๆแล้วผู้ชมอยากดูแนวดราม่า หรือใช้ฝีมือทางการแสดงมากกว่า สอง แอนเคน ยังเล่นเป็นพระเอกนางเอกได้อีกเรื่อยๆแหละ แต่ถ้าแนวคอมเมดี้แบบนี้ ถึงเล่นก็เสมอตัว ถ้าอยากให้เป็นกระแส ก็ต้องเล่นบทที่มันเป็นกระแส คิดว่าเรื่องที่แอนเล่นกับอนันดา เกมรักทรยศ ถ้าบทดีก็น่าจะดังได้สาม ซุปตาเป็นที่บทครับ คนรอดูตอนเปิดตัวเยอะมาก ดูจากยอดดูออนไลน์ อี พี หนึ่ง ที่ทำสถิติเปิดตัวสูงสุดของปีนี้ สี่ เพราะละครมันมีสูตรสำเร็จไง ละครมันถึงแนวเดิมๆ ไม่ก้าวข้ามอะไรเดิมๆสักที พอแบบมีละครที่แปลกแหวกแนวมาทีก็คือมีสองแบบ ไม่รุ่งไปเลยก็ร่วงไปเลยเพราะคนไม่ชอบ อย่างเรื่องนี้ก็แนวละครชีวิตจริง บทเบาๆคนก็อาจจะไม่ชอบแต่คนชอบก็มี ห้า ชอบคำนี้อ่ะ ละครไม่มีสูตรสำเร็จ อย่ายึดติดกับความสำเร็จเก่าๆ คือใช้ได้กับเรื่องนี้จริงๆ เขาสองคนเคยยืนอยู่บนจุดสูงสุด แต่มาวันนี้ถึงละครจะเรตติ้งไม่ดีเท่าไหร่ แต่มันก็ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของละครไทย ทั้งภาพสีการตัดต่อยิ่งกับแฟนคลับของแอนเคนยิ่งดีใจที่สุด หก มีแต่คนบอกว่าดูเรื่องนี้ไม่รู้เรื่อง แต่นี่ชอบมากเลยนะ มันเป็นแนวละครที่แปลกใหม่ดีอะ ความมุมกล้องมูดโทนต่างๆเหมือนภาพยนตร์ ละครซ้อนละคร คนบางกลุ่มอาจจะเข้าไม่ถึงเพราะชอบเรื่องราวที่ปะติดปะต่อกันมีการผูกปมเรื่องต่างๆปะ แต่เรื่องนี้ปมน้อยคลายไวบาสมองดีมากนะฮ่าฮ่าฮ่า